และยิงลูกนี้ติดบล็อกนะ หักย้อนกลับมาพี่มดพี่ท็อปจังหวะเดียวสวยพี่ไอซ์จับหนึ่ง ลึกมาพี่เฟิร์สแคบยิงไม่ตรงกรอบ พี่ ท็อปย้ายมาอีกแล้ว สองแมตช์น้องอีกสองแมตช์
เรียบร้อยพี่กิม
เอ้า แล้วเข้าไปเลย หูฟังใคร เดินมันใกล้นะสปีดบอลไม่ถึงนี่โดนฉกไปง่ายๆยืดเอามาฮะหาช่องกันใหม่ข้างหน้าขยับดีด จับได้ยิงลองดูข้ามคาน หนังสือพี่บอลได้ได้เวลายัง อะไร ย้ายมาที่พี่มด มดหนีวิ่งหนึ่งคนยังไม่ให้ให้สั้นๆแล้วย้ายมาแล้วได้เปรียบเอาแล้วตรงนั้นมันมีว่ายังไงยิงลูกนี้เรียบร้อย โอ้ กับพี่แชมป์ฮะ แล้วโยกลง แล้วพี่เบนซ์จับได้ มาแล้วพี่เบนซ์ พี่เบนซ์พี่เบนซ์ จริง แล้วหัวฮะ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันแล้วเป็นทางด้านของ